สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า
สวัสดีค่ะพี่น้อง
มา เอาดังๆหน่อย
สวัสดีค่ะ
เจ้าของวันเกิดเลยค่ะพี่น้องค่ะ
สองสหายตามเคยค่ะ
มาเห็นกันแล้วนี่มาเห็นกันแล้วแต่ก็เจ้ามาก่อนแม่ตุ่นมาหลังหัวเลิกงาน
ใช่มารอเพิ่น
มืดเลยเนาะมีแสง
ชั่วโมง
แมน
เพิ่นมาตามหลัง มากันเลยมันกิน
มาก็กินก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บแซ่บ น้ำขนมจีนน้องเปิ้ลเพิ่นทำจ้ะพี่น้องจ๋า
มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ของใครของแม่เหรอ
นี่ของแม่
อ้าวเหรอ
อาจจะเสียงดังจักหน่อยนะคะ พี่น้องกับว่าเป็นหยังเนาะค่ะ ขอโทษขออภัยด้วยเด้อ อาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะ
ขอขอบใจหลายๆเด้อ
วันนี้กับมางานวันเกิดของน้องโบน้องแพทเนาะพี่น้อง
ไปอยู่บ่อกุ้งใกล้ๆกันนี่แหละจ้าพี่น้องจ๋า
นี่เป็นงานวันเกิด
ขออนุญาตถอดแมสก่อนนะคะอาจจะมืดนิดนึงเนาะ
พี่น้องวันนี้
สว่างแล้วเด้อค่ะ ใช้เทคนิคพิเศษเสริมนิดหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ
ไฟจำเป็นไง มามามากินขนมจีนจ้าพี่น้องจ๋า
ใส่กล่องหนาเนาะแต่ว่ากับ ต้องมีเทคนิคนิดนึงนะคะ
กับมาโกนหมู่เลยลูกของเรา
ไม่ดูดไม่ดูด
อันนั้นคือมัน
มันเกี่ยวอะไรไม่เฉย
ไม่ต่อหลอดไฟน่ะ หลอดไฟตรงมันหุ่งก็ไปไว้ตรงโน้น
มืดเลย
สภาพก็ดีดีพี่น้อง มาหอดกับเสิร์ฟน้ำก่อนอย่างแรกเลยนะคะ
ว่าส่วน
ก่อนมาให้
ไปว่าซั่นเจอเออไปก่อนเดี๋ยวเข้ามาว่าซั่น
เดี๋ยว
แม่เอาน้ำจิ้มได้ไหม
อนุญาตก่อนเด้อพี่น้องขอกินจักหน่อย
จักเลย
คุณอันนี้ก็ข้าวพี่เลย เสียงคนนี้
ไม่เป็นไรเสียงสวย
ลดเสียง
เสียงอะไร พี่น้องเอ้ยมื้อนี้จะแม่ทราบพี่น้องมาโฮมกันเต็มบ้านเด้อมื้อนี้เด้อ
ให้โบถือไว้
แล้วจะกินยังไงทีนี้
ให้โบถือไว้ให้
ร้านเช้าก่อยตายห่า พี่ตัวน้ำให้แม่ก็หน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวไอ้โบ
เนี่ย เบิ่งพี่น้องจ้า
อ๋ออันนี้
หมูเด้งๆเลย
ทุกคนทักทายคุยกันไปก่อนนะคะลูกเป็นกำลังใจ
เมนูนี้ก็คือหมูกระทะเนาะค่ะ
มีหมูกระทะมีกับปุ้นมีขนมจีนน้ำกันเลยจ้าพี่น้องจ๋าหลายอย่าง แซ่บ
ข้าวปุ้นก็คือข้าวปุ้นขนมจีน
ข้าวปุ้นขนมจีนน้ำกัน
มันไม่ใช่อย่างเดียวกันนะ
แม่ตุนก็ว่าซุ้มสี่ซุ้มห้าเด้อพี่น้อง
มันเอิ่นบ่คือกันเนาะ อาจจะเสียงดังจักหน่อยนะคะพี่น้อง
สวัสดีมากๆจ้า
แม่กิ๊กสวัสดีค่ะ มืดมากๆกำลังต่อไฟเลยค่ะแม่กิ๊กขาจะเข้าเด้อค่ะ
ต่อแล้วก็ยังมืดคือ
มืดคือเก่า
สวัสดีจ้า น้อยบ่าวลาว ขอบใจนะคะ
มาพี่น้องคะ บัดนี้เดี๋ยวน้องหล้าสิพาไปเบิ่ง ไม่ใช่พาไปดูสิ ที่ให้เบิ่งกับข้าวเฮานะคะ ว่ามีหยังแน่เนาะ
ผู้งามแม่
อันนี้ก็เป็นกับข้าวของเฮามื้อนี้นะคะพี่น้อง หมูกระทะเนาะพี่น้องจ้า แม่สาวเขาเอามาให้นะคะ นี่ มีผักแกล้มจ้ะพี่น้อง หลายคักเต็มถาด ทางนี้ก็น้ำข้าวปุ้นเต็มหม้อพี่น้อง ข้าวปุ้นน้ำยาป่านะคะ ก็มีผักเคียงต่าง
ๆ คุ้มแล้วลูก
ป้าพี่น้อง มานี่ เดี๋ยวน้องหล้าจะพาไปดูเค้กนะคะ หลังจากที่ไปเบิ่งกับข้าวเบิ่งหั้นเบิ่งนี้เนาะพี่น้อง ก็
2 ทุ่มพอดี
ของกินภายในบ้านเฮาเนาะค่ะ ก็จะไปถ่ายเค้กให้ดูนะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ อันนี้เค้กวันเกิด อันนี้ของไผคะเนี่ย
ของป้าสาว
อันนี้ของป้าสาวเนาะ ให้น้องโบ
นี่ก็หลวงพ่อ
อันนี้ของหลวงพ่อ อันนี้เป็นเค้กส้มเนาะ นี่
อันนี้เค้กวุ้นของ
นี่ อันนี้ของแม่กิ๊กนะคะพี่น้องจ๋า มันอาจจะ
มอง
ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ มันอาจจะติดหมอกอยู่ <laughs> บ่เป็นหยังเนาะค่ะ สวยงามมาก เดี๋ยวให้อันคุณแม่เพิ่นอันนี้นะคะ อันนี้ก็คือเจ้าของวันเกิดนะคะ
สวัสดีกล้องเห็นไหมลูก
สวัสดีค่ะ
<laughs> มีน้องโบนะคะ เจ้าของวันเกิด แล้วก็น้องแพท แต่ว่าน้องแพทอยู่ในบ้านเนาะ โอ้ เป็นหยัง
น้องแพทยังอยู่ในห้อง
อันนี้แม่กิ๊กเป็นคนทำให้พี่น้องจ๋า สวยงามมากเลย น้องหล้าเห็นรูปแล้วนะ เห็นในรูปสวยมาก แต่ก็อยากเห็นตัวจริง อยากเห็นของจริงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ได้ให้แกะก่อนจักหน่อยเนาะค่ะ
แผ่นแผ่นแผ่น
นี่เนาะค่ะ
สวย ปิด
อันนี้เค้กนะคะ โอ้ น้ำ
เดี๋ยวแม่ดึงนี้ออกก่อน
นี่ค่ะ ฝีมือแม่กิ๊กพี่น้อง เค้กของน้องหล้าก็เป็นของแม่กิ๊กด้วยเหมือนกันเนาะ แต่ว่าคนละสีกัน นี่พี่น้อง นี่สีชมพูสวยมากเลย หวานแหววมาก นี่ก็ของขวัญนะคะ เล็กๆน้อย
ป้าสาว
อันนี้ของป้าสาว
ของพี่ไม้ อันนี้ของป้าสาว อันนี้ของไอ้เปิ้ล
อ๋อ มีหลายกล่องเลย
โดย
กำลังเตรียมการเนาะค่ะพี่น้องจ๋า กำลังจะเตรียมปักเทียนเนาะ จุดเทียนวันเกิด นี่ก็เจ้าของวันเกิด
จะลูกมาแม่
น้องโบกับน้องแพทนะคะ
สวยบักไง ของมาแซ่บเลย คักอีหลี มาเลย ชอบชอบ แม่กินเพื่อ
พี่น้อง อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ หนึ่งก้อน
เค้กวันเกิดน้องก่อน
หนึ่งก้อนนะคะ
เค้กแบบนี้ ถือนี่
เดี๋ยวก็จบแล้วกัน
เอามาร้องเพลง Happy Birthday แล้ว เอาอีกนิดน้อยก่อน
โอ้ย เอานี่มาเป่าได้นี่ มาเป่าเค้กนี่
มันคืออะไร อันนั้นคืออะไร นี่คือพัดลมส่วนตัวนะคะพี่น้อง น้องโบบอกว่าเอามาทำอะไรนะ
เอามาเป่าเค้ก
เอามาเป่าเค้ก
ไม่กล้าเป่าเอง กลัวอายไง
อ๋อ โอ้ ใช่ กลัวโควิดพี่น้อง เออ แม่นน้องโบคิดถึงเลยนี่
Happy birthday
Day to you. Happy birthday to you.
Happy
ตลาดก็เอาพี่อยู่ผู้เดียวมาเนี่ย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. อ้าวเป่าค่ะ
เป่าเค้กกับ
เป่าเป่า
เออ ไม่ดับ เออ
นี่ มีพัดลมส่วนตัวเรียบร้อย
มีลมพัดไม่ต้องใช้พัดลม
เออ เปิดไฟ
เสร็จแล้วนะคะ
อะไรวะเนี่ย
แกะของขวัญกันนะคะ พี่น้องจ๋า ของน้องโบกับน้องแพทเนาะ
แทนแทน
นาฬิกาแน่นอนหนูว่า
ไม่ใช่
โอ้ย เรียกว่าไม่
อะไรอะไรของ
นี่ของน้องโบ น้องโบได้อะไร
ได้แมส
ได้แมสสองกล่องใหญ่เลยพี่น้อง
ก็ไอ้
เหมาะสำหรับโควิดเนาะค่ะ
มีสี
ชุดกีฬา
ให้ชุดกีฬาในอันขี้ให้เบิ้งได้ป่ะจ๊ะ
กีฬาของใครของโบ
นี่โหสีเหมาะกับเจ้าของมาก
สีเก่า
เนี่ยสีเก่า
เอาแต่ตัวนี้เป็นตัวใหม่ไงเผื่ออันนั้นชำรุด
มาแกะของพี่ไม้แบบนี้ มาแกะของพี่ไม้ดู
อันนี้เหลืออีกกล่องหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
เวนเวน
ให้น้องโบแกะก่อนเนาะ
ชุดอีกแล้ว
อันนี้เป็นชุดอีกแล้ว
โอ้ยได้ชุดกีฬา
เน้นสีชมพู น้องโบชอบสีชมพูหรือเปล่า
ขอบคุณค่ะขอบคุณก่อน
ของขวัญนะคะ วันนี้
ของพี่เปิ้ลแกะเลย เออ มีอะไรลุ้นด้วยกัน ไม่ได้อดไม่ไหว อดไม่ไหว
แหวนแน่เลยหนูว่าแล้วเนี่ยแหวน เห็นไหมแหวนถูกชัดเลยเนี่ย
อ่ะหยิบให้น้องค่ะดิเอส
นี่เจ๊
จ้าเบิ่งก่อน
อันนี้คือครีมแตงโมพี่น้องบำรุงผิวพรรณ
ดำเกินไปไง
ได้กี่อันได้กี่อัน
สาม
ได้สามพี่น้องของขวัญนะคะ น้องหลากับบ่มีอย่างไรอวยพรให้น้องเพิ่นมีความสุขนะคะเรียนหนังสือเก่งๆเนาะแล้วก็มาวันเกิด ผูกแขนนะคะพี่น้องจ๋า
กินเลยได้พี่น้องยังบ่แล้วได้
หลังจากที่เราไปเป่าเค้กมาเสร็จเรียบร้อยพี่น้องเนาะอย่างเรียบร้อยกันกินต่อ ยังไม่ได้กินเนี่ยมันตั้งแต่มานี่ ว่าแต่ทำนู่นทำนี่นะคะ
แม่น
มันไม่มี
เสียดายเนาะ
นี่ค่ะพี่น้องคะอาจจะไม่เห็น
เด้ อันนี้มันก็มีอยู่ไม่ใช่เหรอ
เพราะว่าใช้แฟลชนะคะ ก็เลยอาจจะเหลื่อมๆเนาะพี่น้องเนาะ
มันแม่
อันไหน
อ๋อพูดเลย
น่าจะได้อยู่ แม่ตุนสิกินข้าวปุ้นโซ่มื้อนี้
กินอีเลยได้พี่น้องเอ้ยยังบ่อิ่มสองสามเบิ้ลเลย
<laughs>
สองสามเบิ้ลเลยป้า อะไรแม่คุณพ่อลูกให้เลยฮะลูกให้เลยของขวัญอันน้ำอันนั้นวันเกิดให้เขาอยู่ดีมีแห้ง โอ้ยแม่ตุ่น
นี่
วุ้นเลย
แม่ตุ่นมึงสิกินเท่าใดเด้เนาะโอ้ยกินฮอดพ่อสุกมึงเด้เนาะ
ลูกหลานนะไพ่มัน
ขอซองด้วยให้พ่อสุกมึงอันหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
เริ่มลมอ่ะ
พี่น้อง
21
21 21พี่น้องจ๋า ไม่รู้ว่าน้องล่าหยิบมาได้อันนี้
อันนี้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 
เค้กวันเกิดนะคะ อันนี้พี่
พี่โอ้ยสมเป็นพี่ดิยุบของขวัญก็ได้พี่โลด
นี่พี่น้อง เค้ก
มาสมเป็นพี่เลย
เอาค่ะ สองสาวสามสาว
ยุบของขวัญก็เป็นพี่
โอ้อันนี้ของหนูเหรอ
จ้า
เลย
โอ้ พี่น้องคะมีอันนี้ด้วย
มา อ้าวนี่
เค้กช็อกโกแลตนะคะ
นะคะ
นี่มีขบเลยป้าโตเฮย
อาจจะเคยเห็นแล้วก็มี วุ้นด้วยเค้กวุ้น
ยังให้มีแบบนี้เด้เนาะคู่มือเนาะ
ก็บอกไอ้แต่ที่แหละ
ว่ามาหยอกพี่น้องอย่ามาแม่ตูนเด้อแม่ตูนว่าหยอกได้ โอ้ยพี่มีแบบนี้กูมือก็กินบ่ไหวเด้อเนาะ
เนาะ
นี่โบมากินนี่
เออ
แม่แล้ว
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจ๋ามาคบ
กินกิน
ตักมาให้เปิ้ล
หมู่
ลูกหลาน
เอาถ้วย
กันแล้วกัน
ให้ได้กิน
มาตักให้เปิ้ล
วันเกิดนะกิน
ถ้วยมา
กินแน่พ่อเอ้ยวันเกิดให้อายุยืนให้ลูกให้หลานก็
มันได้อายุยืน อายุยืน
ใช่
อยู่ดี
ได้
ต้องกินนะพี่น้องเค้กวันเกิดกินนิดนึงเพื่อแบบ
มีแฮงให้โชคให้ลาภ
คือจะเข้าไปเฮ็ดบุญอยู่วัดแล้วเนาะกินของอยู่วัดก็เป็นสิริมงคลอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เอาเลยแหละเอาโลดแหละ
อันนี้ก็แบบเหมือนว่าให้น้องเขาแบบมีสุขภาพดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
มัวแต่ไอ้ วุ่นวายนะมานี่เด้อพี่น้องเด้อ
เค้กน้องลากับในความคิดของน้องลานะอันนี้ถ้า
นี่เอาอันนี้ให้
ถอนแล้วได้บัดนี้ถอนแล้วได้นี่
ไม่บ่ถือจึงใดก็ขออภัยด้วยค่ะพี่น้องค่ะ
เอาพ่อเลยพ่อเลย
ของกิน บ้านน้องโบ
เปิดเลยเปิดเลย
เอาสิถอนแล้วได้นี่
เอาเปิดเลย
สิถอนกันเลยได้พี่น้องบาทนี่
เปิดเลยแม่
เพิ่นสีถอน
ปิดไลฟ์
ยิ่งบ่ได้ค่อยกินได้แต่ผู้ชาย
เลยเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวจะปิด
ยายแม่ตูนก็สีถอน
เดซี่มันต้องถอนแล้วเด็ก
บ่ปานใด
เอามาจ้ะ
ตี
จะไปเย็นนี่
แม่ตูนกับสิเต้นเด้อพี่น้องบาทนี้
ผู้ชายก่อน
เต้นให้เบิ่งจะน้อยนี่
ถ้าไม่ เดี๋ยวน้องหลาสิไปหลักถ่ายน้อง
เดี๋ยวแม่จะกล้องกัน
เหมือนคลิปพ่อสุกที่เต้นตอนวันเกิดน้องล่าจำได้ป่ะคะพี่น้องจ๋า
เออ
ไม่เท่าไหร่เองอันนั้นไม่ถึงนาทีเนาะพอลงได้อยู่นะคะน้องล่าจะ
ป้าเกตสวัสดีจ้าป้าเกตนะคะเนาะ
เปลี่ยน
แอบถ่าย
วันนี้
เดียวเปลี่ยนเดียว
มาให้ดูพี่น้อง
สวดสวดสวด
ได้
ว่าติ
ผู้หญิงบ่ค่อยกิน
น้องโบสวัสดีค่ะนี่เจ้าของวันเกิดจ้า
สำหรับคลิปนี้น้องหลาก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะไว้พอกันไว้ในคลิปหน้า
วันเกิดน้องโบนะคะวันนี้เนาะ เนี่ย
นั่น
เค้กเยอะแยะเลยป้าเกต
ในช่องของน้องล่าพาทำแล้วก็
จ้า
ช่องของ
ลาเนี่ย
จ้า
พ่อสุกแม่ตุนน้ำน้องพี่น้องค่ะไว้พอกัน
ก็
จ้า
ไว้คลิปหน้าสวัสดีค่
เค้ก
สวัสดีจ้
ะ
สามก้อน
บ๊าย
า
วันนี้ค่ะ
บายค่ะ
ขอบพระคุณ
พี่น้อง
พี่น้อง
มากๆค่ะบาย